ช่วงนี้เนี่ยแม่น้ำโขงก็แห้งต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับผม
มีก็พบเจอปลาหายากนะคะ ปลาหายากที่ 20 ปีจะพบสักครั้งหนึ่งก็คือปลาหว้าหน้านอนะคะ โผล่ขึ้นมากินสาหร่ายนะคะ โดยที่บริเวณจุดวัดระดับน้ำบ้านพันลำนะคะ หมู่ 2 ตำบลวิศิษฐ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็วัดระดับน้ำโขงได้ 1.87 เมตรนะคะ ต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ 12.03 เมตร ระดับน้ำที่ลดลงนะคะ ก็ทำให้เกิดสันดอนทรายกลางแม่น้ำโขงหลายจุดเลยค่ะ น้ำก็นิ่งนะคะ ไหลช้าด้วย จนเกิดตะไคร่หรือว่าสาหร่ายนะคะ บริเวณรอบๆเกาะแก่งต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นบริเวณกลางแม่น้ำโขง โดยเฉพาะดอนไข่ดอนน้อยนะคะ ที่อยู่บริเวณ ตรงข้ามบ้านไคศรีนะคะ ตรงบ้านไคศรีหมู่ 6 ตำบลไคศรี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งชาวประมงพื้นบ้านนะคะ ฝั่งสปป.ลาวก็ออกเรือไหลมองจับปลานะคะ และใส่ลอบดักปลารอบๆเกาะดอนดังกล่าวค่ะ จนสามารถจะจับ ‘ปลาหว้าหน้านอนะคะ ซึ่งเป็นปลาที่นับได้ว่าพบเจอแล้วก็หายากมากนะคะ ในรอบ 20 ปีเนี่ยได้ 1 ตัวนะคะ นำมาผูกไว้กับเรือบนเกาะดอนไข่ ซึ่งชาวประมงพื้นบ้านชาวไทยนะคะ หลังจากได้รู้ข่าวก็ได้ไปพบนะคะ พบก็ได้ไปเห็นนะคะว่าเป็นปลาหว้าหน้านอของจริงนะคะ แล้วก็มีการชั่งน้ำหนักนะคะ ได้ราว 3 กิโลกรัม เรียกได้ว่าเป็นปลาที่หายากแล้วก็ใกล้ที่จะสูญพันธุ์แล้วด้วยนะคะ ซึ่งก็พยายามขอซื้อนะคะ แต่ชาวสปป.ลาวก็ไม่ขายนะคะ
ครับผม
สำหรับปลาหว้าหน้านอเนี่ยก็มีลักษณะเด่นก็คือเป็นปลาที่โตเต็มวัยแล้วนะคะ โดยเฉพาะตัวผู้ ส่วนหัวเนี่ยจะมีโหนกและตุ่มเม็ดคล้ายสิวนะคะ เขาบอกคล้ายสิวเห็นได้ชัดเลย จึงเป็นที่มานะคะของชื่อริมฝีปากหนานะคะ แล้วก็ หากินบริเวณพื้นน้ำและแก่งหินที่น้ำไหลเชี่ยวนะคะ โดยแทะเล็มตะไคร่หรือว่าสาหร่ายนะคะ จัดเป็นปลาที่อยู่ในวงปลาตะเพียนค่ะ อาศัยอยู่ตามแม่น้ำสายใหญ่ๆนะคะ ในประเทศ เช่นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำโขง แม่น้ำสาละวิน ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะเรียกปลาชนิดนี้ว่าปลางา และทางภาคอีสานนะคะ ก็จะเรียกว่าว่าสวงนะคะ ปัจจุบันก็พบหาได้ยากในธรรมชาตินะคะ แต่สามารถจะเพาะขยายพันธุ์ได้แล้ว เนื้อเนี่ยก็จะมีรสชาติอร่อยนะคะ นิยมปรุงสด แล้วก็เลี้ยงเป็นปลาสวยงามค่ะ ก็ถือว่าเป็นปลาหายากอีกชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วย
ครับผมค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับมีโหนกด้วยนะเหมือนปลาหมอสีนะครับ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ดูรูปทรงแล้วคล้ายๆปลาทองเหมือนกันแต่ตัวใหญ่
<laughs> ใช่แต่ตัวใหญ่มากค่ะ
นะครับ ครับ3กิโลเนาะโอ้โหใหญ่มากๆนะครับก็เป็นช่วงนี้เนาะที่น้ำโขงลดนะครับมีสาหร่ายอะไรต่างๆก็มีปลานะครับปลาอะไรนะครับชื่อเขา
ค่ะ อืม ปลาหว้าหน้านอ
ปลาว่าหน้านอนะครับเหมือนแบบมีนอออกมาเนาะ
ค่ะ ใช่
นะครับก็น่ารักดีนะครับ
ค่ะ